สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel DoYesThings ทำสิ่งที่ใช่นะครับ YouTube Channel ของคนสายทรัพยากรบุคคลที่เน้น ผลลัพธ์ที่จับต้องได้นะครับ มากกว่าทฤษฎีที่สวยหรูนะครับ เพราะว่า ทฤษฎีกินแล้วไม่อร่อยฮะ <laughs> ทฤษฎีแล้วกินไม่อร่อย ไม่ค่อยชอบเลยฮะ ทฤษฎีอยากได้ผลลัพธ์มากกว่านะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเป็นเรื่องของคดีแรงงานนะครับคำพิพากษาศาลฏีกาที่หมายเลขที่ 3578/2565 นะครับ เกี่ยวกับเรื่องอะไร ตรวจพบสารเสพติดนะครับในตัวลูกจ้างนะครับเข้ารับการบำบัดเสร็จสิ้นแล้วไม่รับกลับเข้าทำงานเลิกจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมาย นะครับเรามาดูในรายละเอียดกันในฏีกานะครับ เพื่อเราจะได้เข้าใจกันมากขึ้นด้วยนะครับ นายจ้างครับเขียนข้อบังคับเกี่ยวกับยาเสพติดให้อยู่ในหมวดโทษร้ายแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ในหลายๆฎีกาเกี่ยวกับคดีแรงงานเนี่ยกำหนดไว้ว่า หากนายจ้างเนี่ยเขียน ในหมวดโทษร้ายแรงไว้ว่ามีอะไรบ้างเนี่ยกรณีถ้าลูกจ้างกระทำผิดสามารถเลิกจ้างได้ไม่จ่ายค่าชดเชย นะครับ ซึ่งบริษัทนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเขาเขียนไว้แล้วนะครับว่ายาเสพติดเนี่ยให้อยู่ในหมวดโทษร้ายแรงนะครับ ข้อความที่เขียนไว้ก็คือห้ามพนักงานทุกคนนำยาเสพติดผิดกฎหมายเข้ามาในบริเวณที่ทำงานหรือโรงงาน และพนักงานทุกคนต้องยินยอมให้ตรวจสารเสพติดได้ตลอดเวลา การฝ่าฝืนไม่ให้ความร่วมมือจะพิจารณาเลิกจ้าง นะครับ ก็เขียนไว้เป็นโทษร้ายแรง กรณีที่ลูกจ้างทำแบบนี้นะครับ ก็สามารถเลิกจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยได้ นะครับ ในฎีกานี้ นายจ้างก็เขียนไว้แล้วนะฮะ แต่สุดท้ายที่สุดทำไมต้องจ่ายค่าชดเชยเรามาดูในรายละเอียดกันนะครับ ลูกจ้างที่ตรวจพบสารเสพติดในปัสสาวะนะครับนายจ้างสั่งให้ลูกจ้างหยุดงานนะครับ เพื่อเข้ารับการบำบัดในศูนย์ของรัฐเมื่อวันที่ 4 ถึง 15 มิถุนายน 2562 นะครับ ซึ่งลูกจ้างยินยอมนะครับ ซึ่งก็คงมีการตรวจพบก่อนหน้านั้นนะครับนายจ้างก็เลยสั่งให้ลูกจ้างหยุดงานเพื่อเข้ารับการบำบัดนะครับในวันที่ 4 ถึง 15 มิถุนายนปี 2562 นะครับ อันนี้ลูกจ้างยินยอมนะครับนายจ้างสั่งให้ไป นะครับ หลังจากลูกจ้างเข้ารับการบำบัดเสร็จสิ้นนายจ้างไม่ให้ลูกจ้างกลับเข้าทำงานและออกหนังสือเลิกจ้างให้กับลูกจ้างในวันที่ 18 มิถุนายนปีเดียวกันครับอ้าว นะครับ เป็นคดีขึ้นมาซะแล้วนะครับ ลูกจ้างเข้ารับการบำบัดเสร็จสิ้นนะครับ ตามรอบระยะเวลาเมื่อกี้ที่เราดูกันนะครับนายจ้างไม่ให้ลูกจ้างกลับเข้าทำงานนะครับ ออกหนังสือเลิกจ้างด้วยวันที่ 18 นะครับ เรื่องนะครับไปถึงศาลชั้นต้นว่ากันไปนะครับ ว่ากันไปจนถึงศาลฏีกา สุดท้ายที่สุดเนี่ยพิพากษาให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชยจากการเลิกจ้างให้กับลูกจ้าง นะครับ ศาลท่านมองอะไรครับศาลท่านมองอะไรทำไมถึงสุดท้ายสุดเนี่ยสั่งให้นายจ้างเนี่ยจ่ายค่าชดเชยให้กับลูกจ้างทั้งที่ลูกจ้างกระทำผิดในหมวดโทษร้ายแรงนะครับเรามาดูด้วยกันนะครับ จากคำพิพากษานะครับการสั่งให้จ่ายค่าชดเชยให้กับลูกจ้างหมายความว่าลูกจ้างไม่ได้กระทำผิดซ้ำคำเตือนนะครับลูกจ้างไม่ได้กระทำผิดร้ายแรงนะครับจริงๆมันก็คือร้ายแรงนะเพราะว่ามันเขียนไว้ได้ชัดเจนในหมวดโทษร้ายแรงนะครับมันเป็นอย่างนี้ได้อย่างไรเรามาดูกันนะครับ จริงอยู่นะครับที่เขียนข้อบังคับไว้ชัดเจนนะครับ ว่ามันเป็นโทษร้ายแรงนะครับแต่ถ้ากระบวนการการดำเนินการของบริษัทเนี่ยไม่ได้ทำให้สอดคล้องกับข้อบังคับที่ตัวเองเขียนไว้นะครับ สุดท้ายสุดผลลัพธ์ก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับ เหตุคือนายจ้างไม่ได้ลงโทษโดยทันทีและยังสมัครใจเข้าร่วมโครงการแก้ปัญหายาเสพติดด้วยระบบสมัครใจตามประกาศคสช.ที่ 108/2557 นะครับ และในระหว่างที่ลูกจ้างเข้ารับการบำบัดตามคำสั่งของนายจ้างก็ไม่ได้มีการดำเนินการลงโทษใดกับลูกจ้างจนกระทั่งการบำบัดเสร็จสิ้น นะครับ การกระทำของนายจ้างถือได้ว่าไม่ติดใจที่จะนำข้อบังคับที่ระบุยาเสพติดเป็นโทษร้ายแรงมาบังคับใช้จึงถือว่าเป็นการเลิกจ้าง ที่นายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชย อ๋อนะครับจากที่เราได้ดูกันนะครับสุดท้ายสุดแม้เขียนว่าการนำยาเสพติดหรือเสพยาเสพติดมาทำงานแล้วถูกตรวจพบเป็นโทษร้ายแรงแต่ด้วยการดำเนินการของนายจ้างนะครับ ทำให้ศาลท่านตีความด้วยว่านายจ้างไม่ติดใจที่จะนำข้อบังคับที่ระบุยาเสพติดเป็นโทษร้ายแรงมาบังคับใช้จึงถือว่าเป็นการเลิกจ้างที่นายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชย นะครับอันนี้ รายละเอียดนะครับรายละเอียดตามหมายเลขฎีกานะครับ ซึ่งก็จะมีการไล่ไทม์ไลน์นะครับ นู่นนี่นั่นให้เราได้เห็นกันนะครับซึ่ง หลักๆแล้วก็อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ครับก็คือการดำเนินการของนายจ้างเนี่ย ละทิ้งเจตนาที่จะดำเนินการโทษพิจารณาโทษ ตามข้อบังคับนะครับคือการกระทำของนายจ้างทำให้ศาลท่านตีความได้ว่านายจ้างไม่ได้อยากดำเนินการตามโทษร้ายแรง แล้วมันก็ล่วงเลยเวลามาแล้วนะครับการมาดำเนินการในภายหลังถือว่า นายจ้าง ไม่ได้ดำเนินการเลิกจ้างตามหมวดโทษร้ายแรงเป็นการเลิกจ้างจากที่ เหมือนลูกจ้างยังไม่ได้ทำความผิดถึงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นค่าชดเชยก็จึงจำเป็นต้องจ่ายให้กับลูกจ้างนะครับ สิ่งที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมในกรณีนี้นะครับจากบทเรียนที่เราได้ดูกันนะครับ2ข้อนะครับ 1. การระบุความผิดร้ายแรงในข้อบังคับการทำงานระบุให้ชัดเจน ระบุผลของการดำเนินการให้ชัดเจนว่าต้องทำอย่างไรนะครับซึ่งบริษัทนี้เขียน นะครับ 2. ระยะเวลาการดำเนินการทางวินัยหลังจากปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าพนักงานกระทำผิดในหมวดโทษร้ายแรงนะครับก็ต้องชัดเจนนะครับว่านายจ้างจะทำอย่างไรก็ต้องทำ นะครับไม่ใช่ปล่อยให้เวลาล่วงเลยผ่านกระบวนการอื่นไปแล้วสุดท้ายสุดเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าจะตีความได้ว่าเจตนาของนายจ้างถูกเปลี่ยนไปแล้วในการดำเนินการนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่จึงเป็นสาเหตุของฎีกานี้ออกมา ที่นายจ้างเลิกจ้างแล้วจำเป็นต้องจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะครับหากการแบ่งปันนี้เป็นประโยชน์นะครับรบกวนได้กด subscribe และแชร์ให้ต่อด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับผม